เริ่มเลย
เรามาหมดแก้วกันเลยแม่
ได้หมด
อ่ะหมดมาหมดไม่หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
หมด <laughs>
มึงรู้ไหมว่าเวลากินเบียร์กินยังไงให้อร่อย
ยังไง
ดู
อร่อยไหม
เอออร่อยจริงๆด้วย
น้าผากไปโดนอะไรมา
ในสระพลาดนิดหน่อย
ตีลังกาในสระ
เล่นท่ายาก
แล้วก็หัวฟาดพื้น
ของเท้าข้างนี้ดิข้างหนึ่งเท้าอย่างนี้แล้วก็ลูดลงมา เหมือนเป็นรูป prewedding อุ้ยเจ้าบ่าวโควิดครับผมรักวุ่นวายกับเจ้าชายโควิด
ปลาร้าเขานัวมากเลยว่ะ
เป็นไง
นัวแบบ
ดีนะนานๆถูกลักชูเหรอ
ลักชูอะ ลักชู
ลักชูรี่
ลักชูรส สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปพัทยากันนะ <laughs> เบสตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วผมไม่ได้หลับเมื่อกี้ผมขับช้าอยู่ใช่เมื่อกี้เราดูวิวมันเพลินๆหน่อย ข้างขวาเป็นทะเลแล้วเนี่ยข้างซ้ายไม่มีอะไร
<laughs>
ถามด้วย
หลับอีกแล้วอ่ะ
นอนฟังเสียงเครื่องยนต์อยู่
อ๋อ ฟังเสียงเครื่องยนต์
สวัสดีครับ
มาดูเป็นแอคโคเก่า มันเป็นมุกแอคโคไงปล่อยมันเล่นกัน
เสียงน่าจะสะดุด ที่เรามาในกันวันนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไป
วิหารพระแม่กาลี
วิหารพระแม่กาลีก็คือมาไหว้พระนะจ๊ะ search มาแล้วก็คือเจอก็เลยขอมาไหว้หน่อย
เลยครับ
ใช่ตั้งใจมาเลย
เราจะบูชาที่ออฟฟิศเรา
ถ้าใครอยู่พัทยาหรือว่าใกล้เคียงกรุงเทพก็ได้นะ มาไหว้ที่วิหารพระแม่กาลี search ในเพจ Facebook ก็เจอเลย คือตั้งใจมาที่นี่มากๆ เมื่อกี้คือทำทุกอย่าง <laughs> เขาบอกให้ทำอะไรคือทำหมด จะเทียนกำยานอะไรที่เป็นแบบให้แม่ก็คือทำหมดเลย รู้สึกดีมากเลยอะร่มเย็นจริงๆ แนะนำดีดีมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรานอนที่ Golden Tulip อันนี้เข้ามานะเป็นห้องน้ำ เสื้อผ้า ตรงนี้ อันนี้จะเป็นห้องนอน เตียงนอน และที่ขาดไม่ได้ เครื่องชั่งน้ำหนักจ้า อันนี้ห้องนะ แล้วก็เปิดม่านออกไปจะเป็น สระว่ายน้ำจ้า ก็คือโอเคเลย เดี๋ยวเย็นนี้ก็คือน่าจะมีการดื่ม เพราะว่าที่โรงแรมเขาจะมีโซนที่เป็นริมทะเลที่สามารถนั่งดื่มริมทะเลได้เลยที่โรงแรม หลังจากที่เมื่อกี้ได้ไหว้อะไรเสร็จเรียบร้อยได้ทำบุญแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราก็ต้องปาร์ตี้กันนิดหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ห้อง นี่ Golden Tulip นะคะ เราจะอยู่ที่นี่2 คืนเลย นี่เป็นเวลาขณะนี้เป็นเวลาตอนนี้กี่โมงอ่ะเธอ 5:30เหรอ กระติกนี้ซื้อให้ของขวัญวันเกิด เป็นอะไรที่ได้ใช้มาก อันนี้คือเราเอาเบียร์มากินเอง ก็คือเสียค่าเปิดนะคะ เริ่มเลย
เจี๊ยบเลยจีจี
แต่พนักงานจำซื้อไม่ได้
มาแล้วเบจ้า
จะชาร์จเพิ่มเหรอ พนักงานจำไม่ได้
A few moments later.
นี่เราผ่านกันไปกี่แก้วแล้วอะ
เยอะแล้วนะ
เยอะยัง
เยอะแล้วแม่
เทปปัดแก้มเหรอ
มันหน้าไม่ค่อยนั่นหนูก็เลยปัดจะให้มันถูไงแม่
อ๋อ
อย่าผู้ไม่มองอ่ะเมื่อกี้หนูเจอผู้ตรงเนี้ยหล่อมาก
อ่ะ ตรงไหนอีดอก
ตรงเนี้ย
ไม่มีใครเลย
หนูตาฟาด
เออเอาให้สุด
เมื่อกี้หนูอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs>
เข้ามากับสปายไวคูลเลอร์
วิญญาณแล้ววิญญาณแล้ว
ถ้าเผื่อพวกเดียวกันหนูด้วย เย็ดแม่อีเก้งเรามาหมดแก้วกันเลยแม่
<laughs> ได้หมดเลยหมดเออ
อ่ะหมดมาหมด
หมด
ไม่หมดหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว หมดแล้วด้วย
<laughs>
Ladies and gentlemen วันนี้เราจะมาเล่นเกม <laughs> โอ้น้อยออก
โอเค
ใครออกก่อนคือว่ารอดออกทีหลังคือกิน
กินอะไรเอ่ย
เบียร์เครื่องแก้ว
โอเค เริ่มเลย
น้อยออก
น้อยออกอ้าวรอดเนี่ยรอด
ออกก่อนนี่ผมรอดไหมออก
พอน้อยออกว้ายตายรอดแหมรอดเลย
ไม่รอดพ่อเมีย
ชุบชูชุบ
เริ่มครับ
ชุบชูชุบ
ตายครับหวยออกครับผมนี่คุณทำดีแล้วคุณตอนนี้คุณดูดมาอุ้ยน่าตอบ
ตายแล้ว
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
มากเลย ดูดเข้าไปนี
ยังไม่ถึง
่
ยังไม่ถึงครึ่งแก้ว
ออก
ตายแล้วอากตาย
อร่อยออกอร่อยออก ชุบชูชุบ ว้ายชนะกินรู้ป่ะเกมเนี้ย
หมอปลาก่อนจะกินเขาต้องพูดว่าไง
ผมแย่
<laughs> รัตนา
ว่ายังไงไม่ใช่หมอปลาแล้ว
ไอ้เชี่ยของจริงว่ะเชี่ยไปของจริงของจริงไง
ไม่ใช่ผมกินเผื่อตาหน้า น้อยออกออกออกโอเคครับผมออกไปแล้วครับ
ชุบชูชุบนะอาจารย์1 2 3เชิกเชิกเชิก
กินเป็น
แก้วครึ่ง
ลาด
เพื่อนเมียเป็นเพื่อนเมีย
แก้ว
แต่คุณแค่ครึ่งแก้วนะครับที่จริงมันต้องเต็มแก้วนะครับ
ไม่แต่เขาก็กินครึ่งแก้วอยู่ดีไง
นะคนนี้เขาช่วยครับเขาช่วยคนนี้เขาช่วยเลย
เขาบอกคำเดียวได้ไหมครับ
เก่งมาก
ว้า
ไม่อยากพูดคำหยาบเลยไอ้
เลย
โอเค
คุณกินไปครึ่งแก้วคุณมีอาการไงบ้างคุณ
เบส
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
รู้สึกไง แก้วแรก
แก้วแรกไม่เป็นไร
แก้วต่อไป
ไม่สะบงเฮียอะไรล่ะ
ว้าย ตายแล้ว
มา
โอเค
ฮะ
นะ
ฮัลโหลฮัลโหลชื่ออะไร
ฮัลโหลฮัลโหลฝรั่ง
โอเค
ฮอนนอยออก รอดไปน้อยออก 1 2 3ชุบชูชุบ ผมกินไปแล้วแก้วเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผม
No no กติกาไม่ได้ให้กินเผื่อค่ะ
นี่คือใครครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้
อันนี้กินไวน์เหรอ
ฮะ
กินไวน์เหรอ
ประมาณนั้น เหล้าเบียร์เนี่ยอย่าบอกนะเวลากินนะมันจะมีวิธีกิน
ทำ ยังไงสิ
นั่นแน่ คาดหวัง ลำบากใจแล้วทีเนี้ย
มันนานมากเลยนะถ้าเป็นไวน์ก็คือแบบไม่ได้แล้วอะ
ถ้าเป็นไวน์ภาพจะแตก
ทำไมวะ
แสงมันน้อยไง
อ๋อนั่นเลน
โอเค
ไม่หาแล้วลึกด้วย
พวกมึงไม่เก็ต หัวไม่ไวแล้ว
แล้วคนดูจะเก็ตไหมอ่ะ
คนดูก็ตลกมืออาชีพ มึงรู้ไหมว่าเวลากินเบียร์
ยังไงสิ
กินยังไงให้อร่อย
ยังไง
ดู
เอออร่อยไหม
เอออร่อยจริงๆด้วย กูก็ว่าอยู่ทำไมกูอร่อยอยู่คนเดียวเลยเอาคนแรกกินไหมเอาลองไหม
เออคนแรกกินดีกว่า
เอาหน่อยเอาเห็นบ้าคนแรกกิน
เออเห็นไหม
ไอ้เย็ดแม่
ถ้ากินให้อร่อยทำไงเทพ
ก็ กินธรรมดา เดี๋ยวเวลาเล่นคืนเนี่ย ให้กินเบียร์ยังไงได้เวลาเล่นคืนเราเล่นคืนปุ๊บแล้วเขากินไอ้
เออ5 4 3 2
กินว่า ก็ไม่ว่า
ลูกมือซ้ายครับ
สวัสดีวันที่2ค่ะ
ครับผม
เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ
เมื่อคืนก็นิดหน่อยครับ
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 3:30 เมื่อกี้เราไปกินข้าวกันมาแล้ว
ใช่
แล้วก็เมื่อเช้าเขาเล่นน้ำกันใช่ไหม แล้วยังไงมีคนเจ็บตัว
คนเจ็บตัวเขาก็เป็นนารูโตะ
นี่ไปเจอมา หน้าผากไปโดนอะไรมา
ในสระพลาดนิดหน่อย
ตีลังกาในสระ
เล่นท่ายาก
แล้วก็หัวฟาดพื้น มือด้วยเหรอ เรามากับสองเทพเราก็ต้องตะลุยคาเฟ่ถูกปะนี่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  คาเฟ่แรก ดูว่าเรานี้วันนี้เราจะได้กี่คาเฟ่โอ้ยน่ารัก กาแฟกันหน่อยเพื่อน วันนี้วันของคาเฟ่ สวยร้านน่ารักดี
กินกาแฟอะไรปกติ
อเมริกาโน่ไม่หวาน
อ่า
อ้าวโชว์
ชนกันทุกแก้ว แก้วกาแฟก็ชน
กัดหัวมากเลย
ไส้อะไร
คัสตาร์ด
อร่อยไหม
นี่เป็นวันถ่ายรูปเดย์นะครับผม ดูเขาเหม่อครับเหม่อเอ้ยเขามองอะไรครับเนี่ยผมงงเหมือนกันนะเขามองอะไรครับเนี่ย เฮ้ยอ๋อเขามองรถครับรถเขามีรถจริงๆมา นี่เขาจะลงรูปกันแล้วครับผม
เขาจะลง
รูปที่ผมถ่ายนะครับ อันนี้คือแบบอันนี้ผมถ่ายแบบมืออาชีพครับผมอันนี้คือพวกมือสมัครเล่นเขามาลองถ่ายรูปกันแล้ว ไม่รู้ว่ารูปจะได้หรือเปล่าแต่เขาเป็นมือสมัครเล่นนะครับผม เป็นไงครับรูปโอเคไหมครับใช้ได้ไหมครับมือสมัครเล่นถ่าย คุณถ่ายไปแล้วกี่รูปครับ
100 กว่ารูปครับ
แล้วเขาใช้กี่รูปครับ
เขาใช้2 รูป
ว้ายตายแล้วมันท้อนะ
มันไม่ค่อยส่งรูปให้
อ๋อ
แล้วผมเคยส่งให้พี่ปะ
ไม่เคยครับ <laughs> เอามุมนู้นครับผมเราจะเปลี่ยนมุมกันไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยตรงนี้ผมก็ต้องได้บ้างครับผมยังไม่ได้รูปเลยนะครับผมถือกล้องนานแล้วนะครับผม
เบสท่าไหนดี
ขาประตูอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
รองเท้าข้างนี้อีกข้างหนึ่งเท้าอย่างนี้แล้วก็ลูดลงมา
แสงมันอาจจะมืดหน่อยนะครับทุกคน ดูครับผม มาถ่ายรูปคู่กันนะครับผม เมย์หัวแดงนะครับผมเป็นโมโหใครมาว่าหัวแดงเลยนะ
แดงเท่าไหร่นะสัตว์แสบด้วย
อย่าพูดครับอย่าพูดตอนถ่ายรูปอย่าพูดครับ อีกจุดหนึ่งครับที่คนเขามาถ่ายรูปเยอะนะครับผมตรงนี้คือ
เยอะมากเลยครับตรงนี้คือเป็นจุดไคลแม็กซ์ครับ
ครับผมเตรียมตัวนะครับ ครับก็ตกลงว่าเขาจะนั่งกันยังไงนะครับผม
ดีดีสุดยอด นะครับ
เหมือนเป็นรูป prewedding อุ้ย เจ้าบ่าวโควิดครับผมรักวุ่นวายกับเจ้าชายโควิด <laughs> หน้าเหมือนแมลงสะแงะนะครับผม เอาละครับเริ่มมีการขัดแย้งนิดนึงครับเรื่องกระเป๋าผู้ชายครับผม
ค่อมไปเลย
ค่อมเป็นมาค่อมครับผม
รองเท้า
เอาแล้วโทรศัพท์อยู่นี่ด้วย
อยู่ที่มือ
อ๋อไอ้เหี้ย
รองเท้า
ได้ผมมาทะเล
รองเท้าแบบ feel แบบโหดมากเหมือนผู้หญิงรวยแล้วผู้ชายบ้านจนอย่างเงี้ยครับ นี่คือความรักครับผมมันคือความรักยิ้มนะครับยิ้มหวานนะยิ้มหวานมีความสุขอ่อนๆยิ้มอ่อนมีความสุขจังเลยได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นแฟน
สรุปก็คือเราไปร้านกาแฟได้ร้านเดียว
ใช่ครับ
วนไปร้านนั้นก็ปิดวนไปตรงนี้ก็ปิด ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะลงไปกินเบียร์ อันนี้ บรรยากาศนี้ นี่ นี่ นี่
เหลือหมูยออย่าง ตัว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
หอมน้ำปลามาก
ของฉันทอดน้ำปลา
ทอดเกลือ
ไม่ใช่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ
อยู่ที่ไหนครับวันนี้
ก็ดูดิ
วันที่สอง คาเฟ่นะครับ อากาศเป็นประมาณนี้นะครับ วันที่สอง
ตรงไหน
วันที่สองเรารู้สึกยังไงบ้างครับตรงนี้
เอ้ยไอ้เหี้ย
คือปุ่มมีเสียงเลย โอ้โหดูความทุ่มเทของช่างภาพเห็นใครเห็นช่างภาพครับวงมาหน่อยนะครับใครเห็นช่างภาพ มันสุดยอดจริงๆมุมนี้ครับผมแทบมองไม่เห็นเลยครับว่าช่างภาพอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่จอมเทียน มานั่งเล่นชิลๆริมทะเลทะเลสวยนะ
ลมแรงมาก
แรงจริง
มาแล้ว
เป็นไงบ้างแม่
อุ้ย
สีอย่าง
เอาเพิ่มไหมเอาเพิ่ม
เอาอีกถ้วยหนึงได้ไหมคะ ลองน้ำจิ้มลุง
ครับผมสุดยอดเลยครับ
ก็บอกโอเค
อืม
ดีเลย
อร่อยอร่อยค่ะ
พี่เหมียวนี่ก็ได้ ครับวางเลย
แอบ ปลาร้าเขานัวมากเลยว่ะ
เป็นไง
นัวแบบ
ดีนะ
ลักชูอ่ะ
ลักชูเหรอ
ลักชู
ลักชูรี่
ลักชูรส มาปิดคลิปตอนถึงออฟฟิศนะ
โอ้ยได้ยังดำมาก
ในเที่ยวคาเฟ่เที่ยวอะไรพักผ่อนเรียบร้อยแล้วตรงนี้แล้วก็กลับมาถึงออฟฟิศกันแล้วครับผม
พี่เบสสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่เบส
ก็ไว้เจอกันทริปหน้าครับ หรือว่าที่ไหนอยากให้เราไปที่พงที่พักอะไรเงี้ยติดต่อมาได้เลยครับ
ถ่ายโทรศัพท์ก็จริงเราสามารถเต็ม stream แบบ มีบินลงบินบอลบินโดรนเป็นโดรนได้เลยนะที่พักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
เราเตรียมโดรนไปนะวันนี้
แต่ว่าไม่ได้ใช้ ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้มือถือถ่ายเจอกันทริปหน้า ไปไหนดี เชียงใหม่เนาะ
ได้ดี
บ๊ายบาย
ได้ดี
บ๊ายบาย
ได้ดี
บ๊ายบาย
ได้ดี